ดราม่าดาราโชว์หน้าลูก มาฟังชมพู่ อารยาอธิบายทำไมตัดสินใจเปิด เป็นประเด็นดราม่าที่กำลังถกเถียงกันอย่างหนักอยู่ในตอนนี้สำหรับเรื่องความเหมาะสมของการโชว์หน้าลูกดาราผ่านทางสื่อ โดยฝั่งหนึ่งก็เห็นด้วย ในขณะที่อีกฝั่งติงว่าไม่ควร เพราะต้องคำนึงถึงสิทธิของเด็กด้วย เพราะเขายังตัดสินใจเองไม่ได้ว่าจะยอมหรือไม่ยอม ล่าสุดตัวแม่อย่างชมพู่ อารยา ซึ่งเป็นคุณแม่ดาราที่มีลูกๆสุดน่ารัก และเป็นขวัญใจแฟนๆถึง3คน คือน้องแฝดสายฟ้าและพายุ และน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กก็ออกมาพูดเรื่องนี้เช่นกัน โดยอธิบายเหตุผลของการตัดสินใจเปิดหน้าลูกๆออกสื่อว่า สะดวกที่ให้ทุกคนได้เห็น อย่างน้อยก็เป็นภาพจากเรา เรื่องนี้คงต้องแล้วแต่บ้านเลยค่ะ บ้านใครบ้านมัน จริงๆตั้งแต่ก่อนที่จะมีสายฟ้าพายุจะเกิด ก็มีการคุยกับพ่อเขาเหมือนกันว่า พี่เราจะเอายังไงเรื่องนี้ดี เพราะไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นประเด็นที่ไม่มีใครพูดถึง แต่เราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเลี่ยงได้ เลยคิดว่าให้ทุกคนเห็นโดยผ่านจากการคัดกรองของเราจะดีกว่า อย่างน้อยก็ยังเป็นภาพจากเรา ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com